สานศิลป์ สรรสาระ สาระแห่งศาสตร์และศิลป์ โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
น้อมเสียงกล้าวกราบกรานเอ่ยพระผ่านฟ้า คนของพระราชาถวายสักการะชสดุดี วันราชภัฏ แห่งศักดิ์ศรีเกียรติยศภักดีถวายองค์ภูมิพระภูมิพล พระมหากรุณาธิคุณล้นฟ้าแก่พ้องชนวิทยาลัยครูชุมชนเคยถเลิงสกลนามระบือไกล ทรงพระราชทานนามหมายราชภัฏเกริกไกรคนของพระทรงชัยคนของพระราชา ตราพระราชลัญจกร สัญลักษณ์สตราทรงพระราชทานมาเป็นตรามหาวิทยาลัย เหล่าราชภัฏภักดีองค์พระภูมิเหนือสิ่งอื่นใดขอทดแทนพระคุณยิ่งใหญ่ด้วยการนำไทยวัฒนาตั้งจิตอธิษฐานมั่นคงท้องถิ่นยืนยงเป็นหลักปรัชญาวัฒนธรรมล้ำค่าสร้างคนของพระราชาราชภัฏเอ่ย วันราชภัฏ แห่งศักดิ์ศรีเกียรติยศภักดีถวายองค์ภูมิพระภูมิพล พระมหากรุณาธิคุณล้นฟ้าแก่พ้องชนวิทยาลัยครูชุมชนเคยถเลิงสกลนามระบือไกล ทรงพระราชทานนามหมายราชภัฏเกริกไกรคนของพระทรงชัยคนของพระราชา ตราพระราชลัญจกร สัญ ลักษตราทรงพระราชทานมาเป็นตรามหาวิทยาลัย เหล่าราชภัฏภักดีองค์พระผู้มีเหนือสิ่งอื่นใดขอทดแทนพระคุณยิ่งใหญ่ด้วยการนำไทยวัฒนาตั้งจิตอธิษฐานมั่นคงท้องถิ่นยืนยงเป็นหลักปรัชญาวัฒนธรรมล้ำค่าสร้างคนของพระราชาราชภัฏเอ่ย
ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับผมชัยสุระเกตนินผู้ดำเนินรายการสานศิลป์สรรสาระจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ เรื่องราววันนี้ครับผมขอนำเรื่องของพุทธศาสนิกชนกับวันเข้าพรรษา ว่าพุทธศาสนิกชนคนไทยนั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรในวันเข้าพรรษากันบ้างนะครับวันเข้าพรรษาครับจะตรงกับวันข้างแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่งและก็เป็นวันหยุดราชการของหน่วยงานราชการแล้วก็ใครหลายๆคนนะครับ วันเข้าพรรษาครับเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีการกำหนดในระยะเวลาสามเดือนตามที่พระวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือภาษาพูดจะบอกว่าการเข้าพรรษาถือเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยตรง พระสงฆ์จะไม่จำพรรษาไม่ได้เนื่องจากว่าพระรูปใดไม่จำพรรษาถือว่าต้องอาบัติทุกกฎตามพระวินัย การเข้าพรรษาตามปกตินับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปีหรือเดือนแปดหลังถ้ามีเดือนแปดสองหนนะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษา โดยวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชาที่ตรงกับวันข้างขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ซึ่งพุทธศาสนิกชนชาวไทยได้สืบทอดประเพณีนี้ปฏิบัติการในวันเข้าพรรษามาอย่างช้านานแล้วตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยครับความหมายคำว่าจำพรรษา พรรษาแปลว่าฤดูฝน จำก็แปลว่าพักอยู่นะครับ ฉะนั้นจำพรรษาจึงหมายถึงการอยู่ประจำที่วัดของพระสงฆ์นะครับ ความเป็นมาของการเข้าพรรษานะครับ มีประวัติพิธีเข้าพรรษาของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อันมีเรื่องเล่าอยู่ในประเทศอินเดียในสมัยโบราณ เมื่อถึงฤดูฝน น้ำมักจะท่วมผู้ที่สัญจรไปมาระหว่างเมืองอย่างเช่น พวกพ่อค้าก็จะหยุดเดินทางไปมาอย่างชั่วคราวนะครับ พวกเดรัจฉีหรือว่าปริพาชกนะครับ หรือว่าผู้ถือลัทธิต่างๆ ก็จะหยุดพักณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งตลอดฤดูฝน ทั้งนี้เพราะการคมนาคมจะไม่สะดวกในในระหว่างนั้นนะครับ ทางก็จะเป็นหลุมเป็นโคลน เมื่อเกิดพระพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกเผยแพร่พระศาสนาต่อไปนับเป็นพุทธจริยวัตรนะครับ แล้วก็ในตอนแรกที่ยังมีพระภิกษุสงฆ์ไม่มาก พระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติประพฤติตามพระพุทธเจ้า ความครหานินทาใดๆก็ไม่เกิดมีขึ้น จึงไม่ต้องทรงตั้งบัญญัติพิธีอยู่จำพรรษา ครั้นพอพระพุทธศาสนาแผ่ขยายออกไปกว้างขึ้นนะครับ จึงมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากเกิดขึ้น วันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับ ประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์นะครับ มีพระภิกษุหกรูป เมื่อถึงฤดูฝนก็จะพากันจาริกไปมาเที่ยวเหยียบย่ำข้าวกล้า หญ้าระบัด และสัตว์เล็กสัตว์น้อยให้เกิดความเสียหายแล้วก็ตายไปของประชาชนนะครับ ประชาชนจึงพากันติเตียนว่าไฉนพระสมณสากยบุตรจึงเที่ยวไปมาอยู่ทุกฤดูกาล พากันเหยียบย่ำกล้าและต้นไม้ตลอดจนทั้งสัตว์หลายตายจำนวนมาก แม้พวกเดรัจฉีและปริพาชกก็ยังหยุดพักในฤดูฝนหรือจนแม้แต่นกก็ยังรู้จักทำรังเพื่อพักหลบฝนนะครับ เมื่อความเรื่องนี้ทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงบัญญัติเป็นธรรมเนียมให้พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาในที่แห่งเดียวตลอดระยะเวลาสามเดือน คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ห้ามมิให้พระภิกษุสงฆ์เที่ยวไปค้างคืนที่อื่น หากมีธุรกิจเป็นอันชอบด้วยพระวินัยจึงไปได้ด้วยการกระทำสัตตหกรณียะ ก็คือต้องกลับมาที่พักเดิมภายในเจ็ดวัน นอกจากนั้นห้ามเด็ดขาดแล้วก็จะปรับอาณัติแก่ผู้ฝ่าฝืนล่วงละเมิดพระบัญญัติพิธีการปฏิบัติในวันเข้าพรรษานะครับ ความสำคัญของวันเข้าพรรษากับพุทธศาสนิกชนนะครับ คร่าวๆเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะครับ ก็คือในช่วงเข้าพรรษานั้นนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ดังนั้นการกำหนดให้พระภิกษุสงฆ์หยุดการเดินทางจาริกไปยังสถานที่ต่างๆ ก็จะช่วยให้พันธุ์พืชของต้นกล้า หรือว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่ได้รับความเสียหายจากการเดินธุดงค์ของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ประการที่สองครับ หลังจากเดินทางจาริกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลา แปดถึงเก้า เดือน ช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงที่ให้พระภิกษุสงฆ์ได้หยุดพักผ่อนนะครับ ประการที่สามครับ เป็นระยะเวลาที่พระภิกษุสงฆ์จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสำหรับตนเอง แล้วก็ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยตลอดจนเตรียมการสั่งสอนให้กับประชาชนเมื่อถึงวันออกพรรษาครับ ประการที่สี่เพื่อจะได้มีโอกาสอบรมสั่งสอนและบวชให้กับกุลบุตรผู้มีอายุครบบวชอันเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ แล้วก็ประการที่ห้านะครับ ก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษ อย่างเช่นการทำบุญตักบาตรนะครับ การหล่อเทียนพรรษา การถวายผ้าอาบน้ำฝนต่างๆนะครับ การรักษาศีลรวมถึงการเจริญภาวนา และก็การถวายจตุปัจจัยไทยธรรม การงดเว้นอบายมุข แล้วก็ได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาตลอดระยะเวลาการเข้าพรรษานะครับ อานิสงส์การจำพรรษาของพระสงฆ์ที่จำครบพรรษาแล้วนะครับ เมื่อพระสงฆ์จำพรรษาครบไตรมาส ได้ปวารณาออกพรรษา และได้กรานกฐินแล้วนะครับ ย่อมได้รับอานิสงส์หรือข้อยกเว้นพระวินัยห้าข้อได้แก่ดังนี้นะครับ หนึ่ง เที่ยวไปไหนได้ไม่ต้องบอกลานะครับ ก็หมายถึงออกจากวัดไปโดยไม่จำเป็นต้องแจ้งเจ้าอาวาสหรือพระสงฆ์รูปอื่นก่อนก็ได้นะครับ สอง เที่ยวไปไม่ต้องถือไตรจีวรครบสำรับสามผืน สาม ฉันคณะโพธได้นะครับ ก็หมายถึงการล้อมวงฉันภัตตาหารได้นะครับ สี่ สามารถเก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนานะครับ และก็ห้านะครับ จีวรลาภอันเกิดในที่นั้นเป็นของภิกษุนะครับ ก็หมายถึงเมื่อมีผู้มาถวายจีวรเกินกว่าไตรคองสามารถเก็บไว้ได้โดยไม่ต้องสละเข้ากองกลางนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของพุทธศาสนิกชนนะครับ อันเนื่องในวันเข้าพรรษานะครับ พุทธศาสนิกชนจะมีการกระทำบุญตักบาตรกันสามวันด้วยกันนะครับ คือตั้งแต่วันขึ้นสิบสี่และสิบห้าค่ำและวันแรมหนึ่งค่ำของเดือนแปดนะครับ ขนมที่นิยมทำกันในวันเข้าพรรษานั่นก็คือขนมเทียน แล้วก็สาธุชนก็จะมีความเคารพนับถือพระภิกษุสงฆ์วัดใดก็จะจัดเครื่องสักการะอย่างเช่นน้ำตาลน้ำอ้อยสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันพุ่มเทียนเพื่อนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ยังวัดนั้นนะครับสิ่งการะบูชาที่พุทธศาสนิกชนนิยมกระทำกันเป็นงานบุญที่น่าสนุกสนานอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเทียนเข้าพรรษาครับบางแห่งจะมีการบอกบุญเพื่อร่วมหล่อเทียนแท่งใหญ่แล้วแห่ไปตั้งยังวัดอุโบสถเพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัยนะครับตลอดระยะเวลาสามเดือน การแห่เทียนจำนำพรรษาหรือเทียนเข้าพรรษาจัดเป็นงานเอกฤกษ์นะครับมีฆ้องกลองประโคมอย่างสนุกสนานและเทียนนั้นก็จะมีการหล่อหรือแกะสลักครับเป็นลวดลายต่างๆพร้อมประดับตกแต่งกันอย่างงดงามนะครับ ในสมัยพระพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนะครับเทศกาลเข้าพรรษาถือกันว่าเป็นเทศกาลพิเศษพุทธศาสนิกชนจะขมักเขม้นในการทำบุญอันเป็นบุญกุศลยิ่งกว่าธรรมดาบางคนตั้งใจถึงรักษาอุโบสถตลอดระยะสามเดือนบางคนตั้งใจฟังเทศน์ทุกวันตลอดพรรษาหรือแม้แต่มีผู้ตั้งใจทำความดีต่างๆเป็นพิเศษขึ้นทั้งมีผู้งดเว้นการกระทำบาปกรรมในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาอย่างเช่นการงดดื่มสุรานะครับและก็บางท่านนะครับก็ได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณเลิกละอบายมุขและก็ความชั่วสามานต่างๆโดยตลอดไปจึงนับเป็นสิ่งที่ได้รับความเป็นมงคลแก่ตนเองนะครับหลักธรรมที่ควรปฏิบัตินะครับระหว่างเทศกาลเข้าพรรษานะครับ โดยปกติแล้วพุทธศาสนิกชนมักจะนิยมไปวัดถวายทานรักษาศีลฟังธรรมและก็มีการเจริญจิตภาวนาซึ่งเป็นการละเว้นจากการกระทำความชั่ว บำเพ็ญความดีและก็ชำระจิตใจให้สะอาดแจ่มใส หลักธรรมสำคัญที่สนับสนุนคุณความดีดังกล่าวก็คือวิรัตินะครับซึ่งหมายถึงการงดเว้นจากบาปและความชั่วต่างๆจัดเป็นมงคลข้อหนึ่งเป็นเหตุให้บุคคลผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความสงบสุขความปลอดภัยและก็ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเจอกันครั้งหน้าในรายการสารศิลป์สรรสาระกับผมชัยสุระเกตนินและขอปิดรายการด้วยเพลงเพราะๆความหมายดีๆกับบทเพลงนี้ครับ สวัสดีครับ
เธอเข้ามาวนเวียน เธอเข้ามาหา เธอให้วันเวลากับฉันมากไป เราใกล้กันบ่อยๆ ทำให้หวั่นไหว เธอไม่คิดอะไรยิ่งทำให้ฉันกลัว กลัวใจต้องปวดร้าว วันใด ถ้าเธอหายไป อย่าดีกับฉันเลย เธออาจไม่รู้นับวันยิ่งรักเธอ เต็มหัวใจ อย่าดีกับฉันเลย ฉันไม่อยากหวังจนเกินไป ฉันยังไม่พร้อมจะห้ามใจ เคยฉันเคยจะบอก ตามที่ใจคิด มันก็ดูจะผิดที่คิดมากไป เธอไม่คิดอย่างอื่น ใจก็จำไว้ เธอให้ความจริงใจได้เพียงแค่เพื่อนกัน กลัวใจต้องปวดร้าว วันใด ถ้าเธอหายไป อย่าดีกับฉันเลย เธออาจไม่รู้นับวันยิ่งรักเธอ เต็มหัวใจ อย่าดีกับฉันเลย ฉันไม่อยากหวังจนเกินไป ฉันยังไม่พร้อมจะห้ามใจ ขอเพียงได้เห็น ห่างๆก็คงพอ ขอเธอเพียงเท่านี้ถ้าเธอเห็นใจ ฉันควรจะรู้ว่าหยุด ไว้แค่ไหน ถึงจะทำให้ใจ ไม่ทรมานไปคนเดียว ก กลัวใจต้องปวดร้าว วันใด ถ้าเธอหายไป อย่าดีกับฉันเลย เธออาจไม่รู้นับวันยิ่งรักเธอ เต็มหัวใจ อย่าดีกับฉันเลย ฉันไม่อยากหวังจนเกินไป
ไม่อยากหวังไม่อยากหวัง
ฉันยังไม่พร้อมจะห้ามใจ ฉันยังไม่พร้อม ไม่พร้อมจะห้ามใจ ฉันยังไม่พร้อม
จะไปไหนเมื่อไรมาบอกกันสักคำ ฉันขอตามไปด้วยคน ดึกดื่นเพียงใดอดนอนก็ยังทน จะเป็นกันชนให้เธอ ก็ทั้งรักทั้งห่วงปล่อยไปได้ยังไงเดียวใครรังแก ต้องไปเฝ้าดูแลให้ตัวเธอปลอดภัย จะไม่ขออะไรทำให้เธอวุ่นวาย แค่ขอไปคอยคุ้มกัน อย่าชวนใครไป อย่าเพิ่งคิดรำคาญ อยู่นานยังไงก็รอ ก็ทั้งรักทั้งห่วงปล่อยไปได้ยังไงเดียวใครรังแก ต้องไปเฝ้าดูแลให้ตัวเธอปลอดภัย อยากเป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดเหนื่อยเท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน อยากเป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดเหนื่อยเท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน ก็ทั้งรักทั้งห่วงปล่อยไปได้ยังไงเดี๋ยวใครรังแก ต้องไปเฝ้าดูแลให้ตัวเธอปลอดภัย อยากเป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดไม่เท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน อยากเป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดไม่เท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน อยากเป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดไม่เท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน
มุมนี้ตรงนี้มีแดดดีมีฟ้าใส พอว่างวันไหนต้องกลับมาเยือนทุกที เป็นมุมกาแฟเล็กๆเธอคุ้นเคยดี ภาพของร้านนี้นึกออกไหม วันนี้เมืองนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปช้าๆดูแล้วแปลกตาต่างจากวันนั้นมากมาย หากมีเพื่อนเก่ามาหาหรือเพื่อนใหม่ๆก็จะเจอกันที่ตรงนี้ แต่ก็ไม่เหมือนวัน ที่ฉันเจอเธออยู่ดี เขียนมาเมื่อวันเหงา เล่าให้เธอฟัง ฉันยังกลับมาอยู่ตรงนี้เพียงลำพัง เหมือนมีเหตุการณ์กับเรื่องราวที่หัวใจยังติดค้าง ฉันยังหวังว่าวันหนึ่งเธอจะมา อยู่ตรงนี้ด้วยกัน ก็แค่โปสการ์ดของคนที่อยู่ไกล แค่เพียงข้อความของคนที่ช่างฝัน แค่ถ้อยคำของความคิดถึง ลึกซึ้งจากใจฉัน ตามประสาของคนเคยรักเคยรู้ใจ
เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย ถ้าหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ชาดาชาดาชาดาชา ชาดาชาชาดิดาดาดา ชาดาชา ชาดาชา ชาดาชาชาดิดาดาดา ไม่ควรฟุ้งฝืนไฟ หาตะเข็บ ถ้าเพลอมันกัดเจ็บจะยุ่งขิง เสียเวลาไม่คุ้มค่า ควรประวิง ทุกทุกสิ่งมองแต่ดีมีอยู่พอ